กลับมาแล้วค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่ามีนาหายไปนานอยู่นะ เพราะว่ามีนาไม่สบายนะคะ แล้วก็พอกำลังจะดีขึ้นก็ติดโควิดต่อ Rolling Loud เป็นเหตุ คือยังโชคดีนะคะ ที่แบบมันยังมีบางคลิปนะที่มีนาถ่ายไว้ล่วงหน้า จริงๆถ้าไม่มีนะคะมีนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะ เพราะว่ามันจะหายไปนานมากๆ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะมีนาก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ก็น่าจะกลับมาลงคลิปแบบปกตินี่แหละ แล้วมีนาก็เพิ่งสังเกตนะคะว่ามีนาไม่ได้ทำคลิปแบบแต่งตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมีนาก็แบบว่าเพิ่งได้รองเท้าคู่นี้มาใหม่นะคะ อันนี้นะคะก็คือ Puma นะคะ Slipstream แต่ว่านี้นะคะเป็นรุ่น Archive Remaster นะ ก็คือเขานะคะจะเอารุ่นดั้งเดิมนะคะ แล้วก็กลับมาทำใหม่อะไรอย่างนี้ ถ้าพูดถึง Puma นะคะมีนารู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้จัก Puma Suede นะ แต่มีนาคิดว่าทุกคนนะคะน่าจะไม่รู้นะว่าไอ้คู่เนี้ยมันมีมานานแล้วนะ มันเคยเป็นรองเท้าบาสมาก่อนนะคะทุกคนมีนารู้สึกว่ามันให้ vibe แบบ retro sport อะไรเงี้ย ซึ่งสไตล์ retro sport นะคะทุกคนมีนารู้สึกว่ามันก็ฮิตประมาณหนึ่งมีนาก็เลยรู้สึกว่าเอาคู่นี้นะคะมาแต่งตัวให้ทุกคนดูกันดีกว่า และด้วยความที่ว่ามันเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนมีนารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะ เพราะบางคนนะคะก็จะแบบว่าสีเขียวรองเท้าสีเขียวเนี่ยมันแต่งตัวอะไรได้บ้าง โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวกันเลยดีกว่า มา 5 วิธีแต่งตัวกับรองเท้า Puma Slipstream เรามาเริ่มกันที่ลุคแรกกันเลยแล้วกัน อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องเสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้น มีนารู้สึกว่าสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดีนะ แต่อีกสีที่มีนาคิดว่ามันก็เข้ากับสีเขียวก็คือสีโทนน้ำตาล และมีนาก็จะใส่หมวกแก๊ปสีขาวแบบนี้ จบด้วยกระเป๋าหนังสีน้ำตาลของ standoil ลุคนี้นะมีนาคิดว่าเหมาะนะกับเวลาที่เราไปเดินเล่นข้างนอกอะไรแบบนี้นะ ไม่ร้อนมาก มีเสื้อกับหมวกกันแดดด้วย ลุคที่2มีนาก็คิดว่าสีเบจกับสีเขียวเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมาก เพื่อเพิ่ม shape นะคะมีนาก็จะเอาเสื้อนะใส่เข้าไปในกางเกงแบบนี้ทำให้ขาเนี่ยดูยาวขึ้นด้วย แต่เราจะมา elevate ลุคนี้อีกระดับด้วยการที่มีนานะคะจะเอา blazer สีน้ำตาลมาใส่ไว้ข้างนอกแบบนี้ แต่ก็จะเพิ่ม accent สีเล็กๆน้อยๆนะด้วยผ้าพันคอสีเขียวแบบนี้ จบด้วยกระเป๋าหนังแบบนี้ลุคนี้นะคะมีนาเรียกว่า business casual นะคือคุยงานกับลูกค้าได้ แต่ไม่เวอร์จัดจนเกินไป Pinterest จัดอะลุคนี้ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคประจำของมีนาเลยนะ มีนาใส่เสื้อ crop กางเกงยีนฟอกคู่ใจ มีนานะคะจะเพิ่มสีม่วงเข้าไปทำให้กลายเป็น analogous color จบด้วยกระเป๋าสะพายข้างสีเทาของ standoil แบบนี้ ก็จะได้ลุคที่มีนาใส่ออกไปจากบ้านนะคะ ช่วงนี้ใส่บ่อยมากเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆ ลุคต่อไปเอาให้ถูกใจสายเขียวกันไปเลยแล้วกัน เสื้อสีเขียวยังไม่พอนะมีนาจะเอาเสื้อแจ็คเก็ตวินเทจนะคะสีเขียวเข้มมาใส่ทับอีกชั้น แต่ด้วยความที่ว่ากางเกงสีขาวนะทำให้ลุคมันดูแบบ balance มากขึ้น ตอนแรกมีนาก็คิดอยู่นะคะว่าจะมัดผมดีไหม แต่เปลี่ยนใจแล้วจะไปใส่ trucker hat แทน เล่นกับเฉดสีเขียวนะคะ ก็ไม่รู้ทำไมนะมีนารู้สึกว่ามันไม่รู้สึกแบบหนักเกินไป ลุคสุดท้ายตั้งชื่อว่าลุคดูหนังรอบดึกเสื้อฮู้ดสีเทากางเกงวอร์มสุดเท่นะคะของ A Kid From Seoul เอาหมวกมาใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำผมนะอ๋อถ้าใครสนใจกางเกงวอร์มนะคะ A Kid From Seoul สามารถไปอุดหนุนมีนากันได้นะคะ แล้วก็จบด้วยกระเป๋าสีเทานะคะ ใส่ของนู่นนี่แค่นี้ก็จบแล้ว คือเวลาเราไปดูหนังตอนกลางคืนนะคะ คือความสบายแล้วก็อุ่นสำคัญมาก ถ้าอยากนั่งสบายๆก็ต้องกางเกงวอร์ม A Kid From Seoul นะโอเคมีนาพอแล้วแหละ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน มีลุคไหนที่แบบทุกคนชอบเป็นพิเศษไหมมีรู้สึกว่ารองเท้า Puma Slipstream เนี่ยใน range ราคาแบบ 3-4 พันนะคะมีรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากนะเออแล้วก็จะพูดว่าไงทุกคนคืออันเนี้ยมันมีหลาย material มากเลย อันนี้นะคะจะเป็นอันที่เป็นหนังกลับนะ แต่ก็จะมีอันที่เป็นแบบหนังธรรมดานะคะ สีขาวล้วนๆก็มีเหมือนกันมีรู้สึกว่าคนที่ชอบรองเท้าสไตล์นี้นะคะ แบบ sport retro แล้วก็มีความ chunky นิดนึง คือถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากเหมือนใครนะคะ เราอยาก stand out เงี้ยมีรู้สึกว่าเออ Puma Slipstream เนี่ยก็ตอบโจทย์นะ เพราะจริงๆมีนารู้สึกว่าทรงมันก็สวยนะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวมีนาจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างละกัน อันนี้มีนาไปได้มานะคะที่ช็อปที่สยามนะ ส่วนเรื่องไซส์นะคะ ทุกคนสามารถซื้อตามไซส์จริงได้เลย แต่ที่แน่ๆนะคะมีนารู้สึกว่าเออไปลองเองนะคะ แบบที่ช็อปได้นะ เพราะว่าเท้าของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน ก็ได้ค่ะทุกคนมีนาขอฝาก Puma Slipstream กันด้วยนะคะ ชิง ช่วง Q&A สร้อยคอของอะไรคะ น่ารักมาก อยากซื้อตามเลยค่ะ หรือว่าของ A Kid From Seoul หรือเปล่าคะ ถ้าทำขายเราซื้อนะคะ มีคนสังเกตด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นคนแรกนะที่ทัก ใช่ค่ะทุกคนมันเป็นสร้อยนะคะของ A Kid From Seoul นะคะ ที่มีนาทำออกมาเป็น sample นะ แล้วก็มีนาก็อยากทำออกมาขาย แต่สิ่งที่มีนากังวลนะคะหนึ่งคือมีนาไม่รู้ว่ามันจะมีคนซื้อไหม เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเงินแท้นะคะ แล้วก็ต้นทุนมันสูง แต่ถ้ามีคนซื้อนะคะมีนาน่าทำเป็น pre-order เอานะ ก็ถ้ามันถึงยอดนะคะ ก็คงทำออกมานะ แต่ว่าเมื่อไหร่นะคะมีนาก็ยังบอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูไปก่อน ก็รอดูfeedback ของแต่ละคนนี่แหละ แต่น้องน่ารักมาก อยากทำออกมาขายมาก Q&A จากคลิป 7 รองเท้า sneaker ที่มนุษย์ทุกคนควรมีติดตู้ Converse Classic จริง ๆ นะครับ มันคือที่สุดละครับ อีกแบรนด์ที่หนูมีนาน่าจะลืมไปอะครับ Onitsuka Tiger อะครับ เอาตรงๆนะคะมันไม่ค่อยแบบไม่ใช่แนวมีนาเท่าไหร่นะคะ แล้วมีนาก็ไม่ค่อยได้ชอบด้วยนะ ก็เลยแบบไม่ได้หยิบมาพูด แต่มีนารู้สึกว่าถ้าเป็น ASICS นะ ช่วงนี้กำลังมานะ ถ้ามีนาจำไม่ผิดนะคะหรือมีนารู้สึกว่า ASICS นะเป็นแบรนด์แยกออกมานะคะ จาก Onitsuka Tiger เนี่ยแหละ เพราะมันใช้ตัวข้างๆอะโลโก้เดียวกันนะ มีนาไม่แน่ใจนะคะว่าถูกไหมนะ ถ้าใครมีความรู้ตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะคำถามต่อมารวมร้านเสื้อผ้าทั้งหมดที่มีนาช็อปออที่โอซาก้านะคะ ชอบ vlog พี่มีนามาก เพราะ detail อะไรต่างๆในคลิป แบบรู้สึกเหมือนไปเที่ยวกับพี่มีนาจริงๆและพี่มีนาพาเที่ยวจนอยากไปตามด้วย react แต่ละอย่างก็คือ real สุดๆใดๆคืองาน intro ดีอีกแล้วอุ้ยไม่รู้นะคะมีนารู้สึกว่าหลังๆที่แบบมีนาทำ vlog อะไรเงี้ยมีนาแบบไม่ค่อยอยากแบบ over react เยอะ คืออะไรที่มันอยู่ใน vlog นะคะ แบบ react อย่างนั้นอะมันก็คือ react มีนาจริงๆนะ แบบถ้าไม่มีกล้องนะก็เป็น react จริง ๆ เลย แต่ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะว่าถ้าวันไหนมีนา energy ดีๆก็จะเวอร์จะดีดๆหน่อย เพราะปกติจริงๆ แล้วมีนาเป็นคนที่ค่อนข้าง energy เยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะดีดนะคำถามต่อมานะคะก็คือ 10 วิธีแต่งตัวกับ Nike Air Jordan 1 High OG Lost and Found คลิปนี้ Intro สวยมากไปดูด้วย ขอแหล่งซื้อกางเกงยีนลุคแรงหน่อยครับ อ๋อ อันนั้นเป็นของแบรนด์ Sculpture นะคะ แบรนด์เกาหลีจริงๆมันมีเว็บไซต์ของเขานะคะ ทางแบรนด์เดี๋ยวมีนาแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่มาไปดูล่าสุดมันเหมือนจะลดราคานะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโซเอาหมดยัง เพราะมันเป็นคอลเลกชันเก่าด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวมีนาประกาศนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครติดตามแบรนด์ A Kid From Seoul นะคะ ทุกคนก็จะรู้นะว่าตอนนี้กางเกง cargo ของ A Kid From Seoul นะคะโซเอาทุกไซส์เลยนะ อันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะนี่ ก็ตอนนี้นะคะมีนากำลังทำเรื่อง restock อยู่นะคะ ทุกคนก็มันใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่ายุ่งยากนิดนึงนะคะนี่ ตอนนี้มีนาก็พยายามเร่งๆเขาอยู่นะคะ ก็น่าจะไม่เกินเดือนนี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็สามารถติดตามข่าวสารนะคะ ได้ที่ IG A Kid From Seoul เลยนะคะ spoil ไหมต้อง spoil ไหมสำหรับคนที่ติดตามแบรนด์ A Kid From Seoul นะคะ ก็เร็วๆนี้นะคะ จะมี item ใหม่ปล่อยออกมานะฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค กลับไปดูคลิปกันต่อได้ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบกันนะออน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้มีนาด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะ บ๊ายบาย
I'm driving in the dark and sitting on your drive. In the heat to break my